สวัสดีครับ วันนี้ฉันจะพา ทุกคนมาเที่ยวโรงเรียนป้ากับแม่นะครับ บอกไว้เลยนะครับ
ก็คือโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยจังหวัดลพบุรีครับ เป็นไงตื่นเต้นไหมครับ
ป้าถามใครครับ อย่าบอกนะว่าแม่
ใช่ครับ
ตื่นเต้นครับ
ไอ้ ป้าทำแม่สักเขินเลย
ป๊าป๊ากับแม่เป็นเด็กพิบูลรุ่นหนึ่งร้อยสี่ครับ
ฟังแล้วดูแก่ไหมครับ
บรรยากาศของโรงเรียนตอนนี้ก็คล้ายๆเดิมสมัยที่ป๊าป๊าเรียนเลยนะครับ ไปครับเซตเดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขับรถไปดูโรงเรียนรอบๆกันก่อนนะ
ครับป้าเราเดินไปไม่ได้เหรอครับป้า
โอ้โหเดินไหวแล้วครับโรงเรียนใหญ่มากเลยนะครับ
แล้วตอนป้าเป็นนักเรียนทำยังไง
โอ้ก็ต้องเดินเอาสิครับไกลเหมือนกันนะครับ
แต่ความรู้สึกตอนนั้นมันก็ไม่ได้ไกลมากนะลูก เดินไหว
เสร็จครับนี่ตึกแรกครับ ตึกสี่ครับ เห็นไหมที่มีนาฬิกาอยู่ข้างบนนะครับ อันเนี้ย สมัยเรียนป๊าป๊าเรียนพวกวิชาวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะที่เนี่ยครับที่นี่มีห้องสมุดวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ ถัดมาเป็นตึกห้าครับสเตท ป๊าป๊าเรียนพวกวิชาสังคมศึกษาพระพุทธศาสนาพวกวิชาคอมพิวเตอร์ครับ ส่วนตึกที่อยู่ข้างหลังครับคือตึกสามครับ อันนี้ป๊าป๊าเรียนวิชาคณิตศาสตร์ครับ
ภาษาไทยด้วย
วิชาภาษาไทยด้วยครับ ส่วนตึกข้างหน้าครับตึกคอมพิวเตอร์เป็นตึกใหม่ครับสมัยกับป๊ากับแม่เรียนไม่มีนะครับ
ส่วนอาคารนี้ป๊าจำได้ป่าวว่าเป็นอาคารอะไร
เป็นหอประชุมครับเมื่อก่อนเนี่ยใต้ถุนเป็นพื้นที่โล่งๆครับเดี๋ยวนี้ทำใหม่สวยเลยครับ
ป๊าสมัยเราไม่มีสะพานเชื่อมระหว่างตึกห้ากับหอประชุมใช่ไหม
อืมน่าจะเพิ่งสร้างนะครับเนี่ย เสร็จครับเดี๋ยวเราเดินมาดูตรงนี้ดีกว่าครับ
ไปดูเลยครับป๊า
นี่คือห้องสมุดครับของโรงเรียนครับ ช่วงเวลาหลังจากกินข้าวกลางวันเสร็จนะครับ บางวันป๊าป๊ากับแม่ก็มาอ่านหนังสือที่ห้องสมุดเนี่ยแหละครับ
เข้าไปดูได้ไหมนะครับป๊า
อืมวันนี้เขาปิดครับ น่าเสียดายครับ มาจุดต่อไปครับ เห็นไหมครับ เป็นน้ำตกจำลองครับ เสร็จครับ น้ำตกสมัยที่ป๊าป๊าเรียนก็เป็นแบบนี้ครับ เขาดูแลรักษาดีมากๆเลยนะครับ ป๊าป๊าจำได้เคยมานั่งถ่ายรูปกับเพื่อนตรงนี้ครับ
ตอนนั้นป๊าอายุกี่ขวบครับ
ตอนนั้นอายุสิบหกครับ
ป๊าครับผม แล้วที่จะถ่ายรูปกับเพื่อนอ่ะ อายุสิบหกสามารถใช้โทรศัพท์ได้ไหมครับ
อ๋อ สมัยนั้นป๊าป๊ายังไม่มีโทรศัพท์เลยครับ ใช้กล้องถ่ายรูปธรรมดาครับ เสร็จครับ เดี๋ยวป๊าพาไปดูตึกสามครับ เป็นตึกคณิตศาสตร์กับตึกภาษาไทยครับ สมัยเรียนเนี่ยป๊าป๊ามาที่นี่บ่อยนะครับ เพราะป๊าป๊าอยู่ชมรมคณิตศาสตร์ครับ
แต่ก็อยากอยู่ชมรมคณิตศาสตร์ครับ
สมัยก่อนป๊าป๊ามีรูปติดบอร์ดตรงนี้ด้วยนะลูกสเต็ป
อยู่ไหนอะครับ
ไม่มีแล้ว หมายถึงสมัยก่อนตอนที่ป๊าป๊ายังเป็นนักเรียนอยู่สิป๊าป๊ามีชื่อติดเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เออไม่รู้ครับ
เพราะว่าป๊าป๊าเก่งคณิตศาสตร์มาก
แต่ก็อยากเก่งคณิตศาสตร์เหมือนกันครับมีเปล่าครับ
มีไหมป๊า
แม่ไม่มีครับ
อ้าวทำไมไม่มีล่ะ
แม่เก่งสู้ป๊าป๊าไม่ได้
นี่ครับเซตมาดูตู้กดน้ำครับ ยังอยู่เหมือนเดิมเลยครับเนี่ย
อืมแม่ว่าเขาน่าจะเปลี่ยนตู้แล้วล่ะป๊า คงไม่ใช่ตู้เก่าสมัยยี่สิบกว่าปีที่แล้วหรอกนะ
นี่ห้องเรียนฟิสิกส์ครับสเตทผมเห็นแล้วคิดถึงเลยครับเนี่ย
คิดถึงอะไรครับป๊าคิดถึงแม่ใช่ไหมครับ
คิดถึงครูครับ
นี่โต๊ะเก้าอี้เป็นแบบเดิมเป๊ะเลยนะเนี่ย
What?
จริงๆ
มาถ่ายรูปกันหน่อยครับ
จ๊ะเอ๋
ส่วนนี่เป็นตึกหนึ่งครับ สมัยก่อนแม่มาเรียนวิชาพิมพ์ดีดที่ตึกนี้ สมัยนี้ไม่มีไม่รู้ว่ายังมีหรือเปล่า
อันนี้เป็นตึกหกครับ ป๊าเรียนพวกวิชาภาษาอังกฤษที่เนี่ยครับ
เหมือนตอนที่เราเรียนนี่ตึกนี้แบบสร้างเสร็จใหม่ๆปะ
ใช่ครับ ใหม่เอี่ยมเลยครับ
เนาะใหม่ที่สุดในโรงเรียน
เอออะไรมันใหม่ล่ะ
ตอนนั้นเป็นตึกใหม่ที่สุดในโรงเรียนเลยลูก
มันไม่ใหม่นะ มันดูเก่ามาก
เอ้าก็ผ่านมาตั้งยี่สิบกว่าปีแล้ว
ตรงนี้เป็นที่เข้าแถวหน้าเสาธงนะครับ สมัยก่อนไม่มีโดมนะครับ อ่า มาถึงแล้วครับสเตทที่นี่ครับ หลวงพ่อขาวครับ ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปกราบไหว้กันครับ ต้นโพต้นนี้นี่ถือว่าเป็นตำนานเลยนะครับสเตท ใครที่มายืนรอรับใบโพนะครับ พอใบโพร่วงลงมายังไม่ตกพื้นดินนะครับ แล้วรับได้เนี่ย ถือว่าจะโชคดีเลยนะครับ นี่คือสหกรณ์นะครับ นี่ครับสเตท ตรงนี้ก็คือโรงอาหารหญิงโรงอาหารชายนะครับ ช่วงเวลาพักกลางวันนะครับ เด็กพิบูลก็จะมากินข้าวตรงนี้ครับ ท้ายสำหรับวันนี้นะครับ โรงยิมครับ เมื่อก่อนเราก็ไปเล่นกีฬากันที่เนี่ยครับ
วันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย